สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายที่ดินติดแม่น้ำปิงนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามม.ราชภัฏเชียงใหม่สาขาแม่ริม แปลงนี้ห่างจากถนนใหญ่เส้น 107 เชียงใหม่แม่ริมเข้ามา 3 กิโลค่ะ เนื้อที่ทั้งหมดเป็นที่โฉนดนะคะ 2 ไร่ ด้านหน้ากว้างติดถนน 46 เมตร ลึกลงไป 70 เมตรค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ จะติดถนน 2 ด้านค่ะ ด้านหน้าที่ดินติดถนนลาดยาง ส่วนด้านข้างนะคะ จะเป็นติดถนนที่เป็นสะพานเชื่อมไปฝั่งทางอำเภอสันทรายค่ะ ที่ตรงนี้สามารถเข้าออกได้หลายทางนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชน เป็นทำเลที่เหมาะทำเป็นธุรกิจร้านค้า โรงแรมที่พักค่ะ ร้านอาหารก็ได้นะคะ ที่ตรงนี้ถมไว้แล้วสูงมากค่ะ แล้วก็ทำรั้วไว้แล้วเรียบร้อย เหลือเฉพาะตรงด้านหลังนะคะ ที่อาจจะต้องมาปรับปรุงมารีโนเวทตรงที่เป็นช่วงเชื่อมต่อแม่น้ำปิงอีกที เป็นวิวเขาแบบนี้เลยค่ะ แปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอแม่ริมออกมา 15 กิโลนะคะ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ 20 กิโล ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ประมาณ 35 กิโลค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ